ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนช่องมหาเฮงม่วนชื่นเนาะครับเนาะ เอา มื้อนี้มีข่าวสารมาแบ่งปันเอฟซีนะครับเด้อ แม่สมพรมาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้ว บ่แกบเนาะครับ ยังบ่ทันได้แกบ ยังบ่ทันได้มั่นใจ ผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งคลิปนี้ อย่าฟ้าวตัดสินใจครับ ว่าสิเอาตัวใดไปลุ้นเสี่ยงโชคเนาะครับเนาะ กะแม่สมพรเพิ่นลงมากะหาข้าวหาน้ำให้ปู่กินเนาะ คือเก่า บ่มีผิดหวังครับ แล้วก็มาฟังแนวทางจากแม่สมพร ย้ำคลิปนี้คืออาจจะเป็นคลิปนะครับ ตัดสินนะครับว่าตัวใดแท้เนาะ เบิ่งคลิปให้จบครับ ไปรับชมบรรยากาศนำกัน แม่สมพรเพิ่นสิมีแนวทางมาฝากครับ
ขันขอโชคขอลาภเนาะ
ค่ะ ขันขอโชคขอพร
ถามว่าสิมีโชคมีบ่ลูกเด้อ
มีบ่
โชคเข้าอยู่ลูก
โชคเข้า
ได้ลูก ได้เด้อลูกเด้อ
จ้ะ คือบ่ล่ะพ่อ สิลอยลำบ่ หรือบ่
มาเลี้ยงปู่นี่ถูกต้องเด้อลูกเด้อ
ถูกต้องแล้วจ้ะ
ตามนัดเด้อ
ตามนัด
มาตามนัดเนาะลูกเนาะ
ค่ะ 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 พอวันที่ 17 ลูกยังบ่ได้มาเด้อ เพราะว่ามันเป็นวันพระ 18 ลูกจังมา
ได้ลูก ได้ ได้ บ่ผิดสัจจะลูก ลูกมาตามนัดเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
ลูกนัดมามื้อใดล่ะลูก ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ แม่น
ลูกนัดมามื้อนี้บ่แม่น
ว้าย พ่อ เอ้า
ลูกนัดมามื้อนี้บ่แม่น
ค่ะ พ่อ บ่ ไอ้ที่ว่าสำเร็จแล้วนะ ไอ้ที่สำเร็จแล้วลูกจะมา 18 ลูกน่ะสำเร็จแล้ว
อันนั้นจะขอ
จ้ะ จ้ะ เอาตอนนี้ก่อนนะพ่อเนาะ
มันตานะลูกเนาะ
ค่ะ
นัดมื้อใดก็เฮ็ดมื้อนั้น
ค่ะ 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 ก็พออยู่บ่ได้แล้วเนาะพ่อเนาะ ขนาดตื่นยังบ่คิดว่าจะมาเลย หันไปหันมา
ปู่ตาก็บอกเลยลูก ให้มาวันที่ 15 แล้วลูกเนาะ
ค่ะ
เพิ่นบอกแล้วเด้อลูกเนาะ
ค่ะ ค่ะพอ
น้ำขาวมา
หน้าบอกเก่านั่น โอ้ผู้ตายมาวันที่15ค่ะค่ะ
ตามนัดกันเลยลูก
ค่ะตามนัดค่ะ พอมาแบบวันที่14นั่นแหละเนาะมันอยู่แบบวันที่14น่ะแบบเดียวกันนะบอกพอ แบบเดียวกันเนาะ มาเล็กได้จัดแท้บอกพอ
ถามว่าไม่กันเท่านะลูก ปู่บุญกุมบ่เอาเด้อลูกปู่บุญกุมบ่เอา
ปูบุญคุ้ม โอ้ปูบุญคุ้มบ่เอา
บ่ลูกเพิ่นบ่ใส่เด้อลูกเพิ่นบ่ใส่รุ่นนี้เด้อลูกเด้อ
เพิ่นบ่ใส่เพิ่น โอ้เพิ่นยังว่าเฒ่าหลาย
คนละอย่างลูก
คนละอย่าง
ใหม่เป็นคนละอย่างนะลูก
ค่ะ แล้วลูกเอามานี่เป็นหยังบ่ล่ะค่ะ
บ่เป็นลูก
เอา
ของปู่ภูมินะลูกปู่โสมได้ลูก
ค่ะ ค่ะมีปูส้มก็
ปู่ตาก็ได้ลูก
ปูตาได้
แต่ของปู่บุญกุมคนละอย่างนะลูก
คนละอย่างเพิ่นจะเอาแบบใดพอ
คนละรุ่นลูกคนละรุ่น
คนละรุ่นเลย
ถูกต้อง
เพิ่นจะเอาเป็นแบบหัวพญานาคค่ะ
บ่แม่นลูก เพิ่นใส่ของเพิ่นเด้อลูกเนาะ
โอ้เพิ่นใส่ของเพิ่นเพิ่นมีของเพิ่นแล้ว
มีแล้วลูกมีแล้ว
แล้วอันนี้ที่ว่าซื้อมาใหม่ต้องเอากลับบ่ค่ะ
บ่ลูก
เอาไว้นี่เนาะ
ไว้ได้คือเก่าลูก
ใส่ได้คือเก่าเอาไว้นี่เนาะพอเนาะ
ได้คือเก่าเด้อลูกเด้อ ปู่ชีปะขาวก็บ่ใส่
ผู้ที่ภาษาก็บ่ใส่
บ่ใส่
ลูกเห็นสวยที่แรกจะเอาอันเดียวแล้วพอเห็นเขาขายเป็นคู่ก็เลยเอาก็เอาไปติดไป ลูกว่าจะไปหาปูโสมจะเอาไปทิมไว้วัดพุ่นจักอัน ลูกว่าใจว่าเมื่อหลังลูกไปวัดโน้นจำปาลูกจะเอาไป
บ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยังลูกเอาไว้นี่ลูกบ่เป็นหยัง
เพราะ เอาไว้นี่สิค่ะโอ้ค่ะค่ะ
แม่นลูกบ่เป็นหยังเด้อลูกเด้อ ไม้กันเท้าเอามาเท่าใดมาสี่บ่ลูก
ค่ะมา
บ่ถึงเด้อลูก
ก็ถือ
เอามาสี่บ่ถึงลูก
ค่ะ
สี่ไม่ถูก บ่ถูกลูก
ซีว่าถือ เอาเท่าใดจังจะถือพอ
ต้องเอามาเก็บลูก
ต้องเอามาเจ็ด
แม่นลูก
ค่ะ
ต้องเอามาเก็บเด้อลูกเด้อ
จ้า ต้องเอามาเจ็ด เอามาสี่ก็ถือ
บ่ถึงลูก
ค่ะ
เอามาเก็บอันก็พอลูก
เอามาเจ็ดอัน
พอเด้อลูกเด้อ
จ้ะ ลูกก็งง
มันจังสิครบแม่ลูก คันบ่ครบเจ็ดบ่ได้เด้อลูกเด้อ
บอกครบเจ็ด
บ่ครบเจ็ดบ่ได้เด้อลูก
ลูกบ่เข้าใจที่พอมันเจ็ดตัวเดียวเมื่อเอาไปใส่ก็15เอาไปใส่ก็วันที่15
ใหม่เด้อลูกเด้อใหม่หนึ่งเด้อลูก
โอ้ใหม่นึงค่ะเข้าใจค่ะพอเข้าใจแล้วค่ะ ใหม่นึงเข้าใจค่ะ
ถ้าบ่ครบเจ็ดมันบ่ถูกลูก
ค่ะค่ะ
มันบ่ถูกต้องเด้อลูกเด้อ
ค่ะค่ะ
ต้องให้มันครบเจ็ด
ค่ะเข้าใจค่ะ
ครบเจ็ดใหม่เด้อลูกเด้อ
เจ็ดเจ็ดจ้ะ
แต่ว่ามาเจ็ดเด้อลูกเด้อ
พอ ไอ้เจ็ดเอาไว้ขวาหรือไว้ซ้ายพอ
อืม
เอามา
เอาก่อนเลย ว่าที่แม่
คืออยู่ไกลแต่เจ็ดแล้วว่ามันสิได้
เออ นั่นเห็นปะ
แซ่บบ่ล่ะ
เห็นปะ
เห็นแล้วพอ
มันกระเท่าเอามาเท่านี้ ว่าถูกต้อง
บ่ถือ ค่ะ
ไม่ถูก
บางทีว่าเขาว่าถูกเอามาเท่านี้ว่าถูกต้องเอามาเจ็ดไม้
เอามาเจ็ดไม้
ไม้
เออไอ้กระเท่าเอามาเท่านี้ว่าแม่นเด้อ
ค่ะ
มันว่าครบไหม
มันบ่ครบ
ว่าได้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 
บ่ได้บ่ได้
ว่าครบว่าครบว่าครบเอามาเจ็ดไม้เด้อ
ค่ะ
เจ็ดไม้เจ้าที่ครบ
เอาเจ็ดไว้หน้าไว้หลังก่อน
เอาว่าท่านได้กินน้ำบักพร้าวเขาบอกว่าท่านได้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำบักพร้าวเขาว่าท่านได้กิน
อืม
เดี๋ยวพอ
เรามาถามค่าค่ายอยู่ ค่ายพ่ออันนั้นพ่อเราได้กินเด้อ
อ่า
พอ
เอาแต่จะสั่นเออ
เออ
เออจังสิได้ไหม เอ้า
ปูมากหลายน้ำของเรา
เอามาเป็นสวนกินเป็นสวนผมแล้วว่า เอาว่าแล้วกินเป็นสวนคนละ หวานบ่ละพอมื้อนี้
แทบคือเขา
แซ่บคือ
กินยังได้กระแทบคือเขาอันนั้นมา
ยังไงล่ะ
กินนั่งลาก็เอามาถวนนึงสิไทยไทยก็มาถวนนึง
เอามาสวนหนึ่งปูว่าเดียวสองสวนอยู่ล่ะ
มาคักว่าไหนบ่ว่าว่าได้แต่คือหัดอีพาว่าฉันนี่เอ้ยนั่นก็บ่ได้ว่าฉันคิดไหน
คิดหลายนอนว่าหลาย
คิดหัดพอ มาคักว่าไหนเนาะ
แม่พอคือฮอดสมพรนำบ่สั่นว่า
คือนอนสมพรหายนอน
ว่าว่ากับว่า
ตีสองตีสาม
ว่ามัวกับมัวแต่เบิ่งสมพรกับพ่อคุยกันสอง
ว่าบ่ได้ก็พ่อให้มาพ่อกันค่ะตัว
โอ้พ่อให้บ่พ่อกัน
เอ้าเขาเจ้าก็สิได้พร้อมกันติ
เออ
เรา
นี่ว่าเขาพอตังว่าไผ่นี่ก็ถือว่าหอดบ้านเขา
ค่ะ
ไก่อยู่นี่ ว่ามันไก่ไข่ที่เนาะ ไข่คักไข่แน่
พอกินน้ำมะพร้าวแล้วก็อย่าลืมเด้อล่ะ
เอ้ามาเริ่มเนาะ คักแน่คักแน่คักแน่มื้อนี้ก็คักอีก
มื้อนี้ก็คักอีก
คักแน่อีก ไก่ก็ได้กินอีกห้าตัวว้ายว่าคักว่าไง
ไก่ก็ได้กินห้าตัว
ไก่ให้กินห้า
แซ่บบ่ล่ะพ่อ
ว่าแค่กันได้กินคักกินแน่จังหวะจนอิ่มจะท้องคือไก่ กินคักกินแน่
พัดมีเหรอพ่อพัดมีเป็นจังได
พัดนี้พัดนี้เออมันหลายอย่างเนาะ
มันหลายอย่างโหด
มันหลายอย่างแล้วกินว่าท่าน
มันเยอะจ้ะ
หลายอย่างเถอะ
มีกับแซ่บ
เอาน้ำอ้อยน้ำอ้อยแม่ใหญ่แซ่บเวอร์กินบ่ล่ะพ่อ
เอออันโป้โค้งพันกินเด้อ
โอ้ปูฮู
โป้ทักคนโป้ทั้งน้องเจ้าฟ้าพันกินเด้อ
โอ้
ผู้เฒ่ามากไหม
ผู้เฒ่ามาก
แล้วกินจ้ำกับเขา
โอ้
จ้ำกับเขากิน
อืม
กินกับเขานี่
กินกับข้าวกับน้ำอ้อยติพอเราบ่กินเหล้าเนาะ
เราว่า เรากินกับเขาแต่ว่าเราว่ามันคือเย็นเย็นว่าฉันเราว่า
เย็นเย็นโอ้ไอ้หยัง
เขาตั้มมันคือเย็นเย็นเราว่า
เอาข้าวจ้ำ
ใส่น้ำแข็ง
โอ้ไปเย็นน้ำแข็งอ่ะหรือพอ
เอาว่านุ่มจะใช้อันนั้นอันน้อยๆไว้หนาว่าใช้ละ
บ่ใส่
โอ้
มันถือว่าหวาน
โอ้ มื้อนั้นพอ
เอาใช้ถ้วยชด
เอาใส่ถ้วยสด
เอาวันนู้นเอาใช้ถ้วยแล้ว
สมัยตะกี้ไปกิน
จ้าจ้าบัดรุ่นเอาน้ำอ้อยใส่ถ้วยเอา
แม่น
จังทันละ
จ้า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 
อันนี้ว่าใช้แก้วอัน
เอาก็อยากให้สดง่ายๆ
เขาว่าเอาใช้แก้วแล้วก็มีอันขาวๆร้อยดูน่ะ มันหวานไป
เออ มันบ่หวาน
มันเย็นมันเย็นมันเย็น
เดี๋ยวลงไปเฮ็ดให้ใหม่ก็ได้พอ
อิ่มแล้ว
โจอิ่มแล้วเอออิ่มแล้วพอแล้วเอออิ่มแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาอิ่มแล้วเท่าเก็บเท่าเก็บ
เสาเห็ดเสาเห็ด
อ้าว
จิ้มจุเป็นไดล่ะพอ
คักคักคักกันนะว่าคักว่าจะน่าคักคัก
ข้าวเหนียวบักม่วงแซ่บคือมื้อนั้นบ่ข้าวเหนียวบักม่วง
ว่าวันไหน
โอ้มื้อนั้นแซ่บกว่า
เอ้าเมื่อนั้นใครกัน
มื้อนั้นมันบักม่วงอกร่องมื้อนี้มันบักม่วงอันนี้พ่อเอาบักม่วงมันคนละอย่าง
เอ้าแค่พวกเก่านั่นแหละก็ตามมันเขาเอ้า
จ้าจ้า จ้า
หลายอย่างหลายพ่อเรียกกินนะ
อ่า
เรียกกินไก่หาโต
เออเรียกกินไก่หาตัว
เอ้าเรียกกินกันมาเลย ไก่หาเอาแทบหลายนะว่ะ
จ้ะ พอแล้วที่ว่า จะเอาของมาไหว้ปู่ฮ่องเต้นี่ต้องมา10 โมงบ่พอ
เออไม่แม่
ต้องมา
ไก่ว่าไรไก่ว่าไร
ไกลไกลบ่ได้ต้องมา
เออว่าไรไก่ว่าไรไก่ว่าไร
มันต้องโทรสั่งเขาก่อนเพราะว่าตัวเฮ็ดบ่เป็นอาหารเพิ่นน่ะ
เอ้า เอ้า
อาหารฮ่องเต้เพิ่น
ต้องเป็นเวลาดิ
จ้าจ้า
ต้องเซ็ตเป็นเวลาดิลูก
เวลาวันที่18ลูกสิเอามาเด้อพอเด้อ
เอ้าเออจังสิได้เนาะ
จ้ะวันที่18ให้
ให้ว่าได้จักกัน
เอาลูกสัญญาไว้เลยแล้วบนเพิ่นไว้ต่อเลยตัว บนเพิ่นไว้ว่า เสร็จสิ้นภารกิจแล้วก็จะเอามาให้เพิ่น
เออ อันไม่นะนะลืมไม่เด้อเก็บไม่นะ
จ้าจ้าเจ็ดไม้
เออจะลืมไม่
เอามือพอลูกอยากถามเจ็ดเอาไว้หน้าหรือเอาไว้หลัง
เอาไม่เก็บไม่นะล่ะ
เอาไว้หน้าไว้หลังพอ
ไม่จะเอาไว้ทั้งหน้าฉันตัว
ไม่เอาไว้ทั้งหน้า
ไว้ผู้ใดจะเอาไว้ทั้งหลังมันสิย่างได้จีถือไว้ทั้งหลังบอกเขาก็ถือไว้ทั้งหน้าฉันตัว
โอ้ โอ้ถือไว้ทั้งหน้า
ไอ้นั่นสำคัญนะว่าของจักไอ้นั่น้
โอ หูแล้วพอ
ไม่เขาเอาไว้ทั้งหน้าไม่
หูแล้วหูแล้วพอหูแล้วหู
ของจักไว้ ชักไว้เขาเอาไว้ทั้งหน้านี่เขาเอาไว้ทั้งขา
เออ
แม่ว่าฉัน
แม่นแม่นแม่น
พ่อเราถือว่า
บ่ถือบ่ถือพอ
หันเอาไว้ทั้งหลังมันก็ถอยมา ว่าไปเพื่อที่ว่า
เออ
ไม่เขาเอาไว้ทั้งหน้าของจักว่าไง
อืม ไม่เอาไว้ทั้งหน้า
ก็ชักไปชักไปเอาไว้ทั้งหน้าฉันตัว
เออ
ว่าของจักไอ้หยัง
แล้วก็เอาเลี้ยงกันมาเจ็ดครับล่ะ
เอา
โอ
มาเทศ
้ หูแล้วพอ
ของจักไป
หูแล้วพอหูแล้ว
มันเอาไว้เท่านี้มันว่าถือ มันว่าถือ
ต้องเอา มันบ่ถือ
มันต้องเอามาเก็บไว้
จ้ะจ้ะ
นั่นแหละดีแล้วแหละดีแล้วแหละ
ค่ะ ดีแล้วที่มา
คันว่าเอาไว้ว่าให้พ่อกับว่าของจักไอ้หยังหลักว่าครบว่าครบ มันว่าครบเอามา
อ๋อ มันบ่ครบมันบ่ครบ
เอ้ามันว่าครบ ให้มันครบมันได้ถึงดีแล้ว
พอมันสิบ่นั่งมันสิบ่สนั่นเมืองเลยบ่นี่
ผู้ใดฉะนั้น
โอ้ยสนั่นหอ
ไม่เท่าฉะนั้น
เออ
ว้ายไม่เท่าว่าสิฉะนั้น เอาไปเพื่อที่
ไม่เท่ามันสิสนั่นเมืองเลยเด้พอ
มันดีแล้ว
โอ้ยจะหาบอลอยู่ได้บ่บัดนี้
มันดีแล้วให้ว่าฉะนั้นเลยไม่เท่า
ให้มันสนั่นจักเทื่อนะเด้อพอเด้อ
คุณน้ำคบกับว่าของจักนะ
ยังบ่ฮู้จักอีกทีนี่บัดนี้
ของจักคุณน้ำคบกับว่าของจัก
โอ้ยมาปึกแท้เหรอมันคือปึกแท้ลูกหลานพอนี่
นั่นละ ฉะนั้นไม่เท่ากับที่ได้ดังแต่ตัว คนคือคงรักไม่เท่านี่
คนที่ฮู้จักไม้เท้าซื้อ
อืม
เขาจะคงรักไม่เท่า
ที่พ่อซื้อว่าให้พ่อเต็ม ดีเลยตีบัดนี้ไม้เท้า
ได้หลายเท่าได้ทั้งดีอ่ะ
ได้หลายเท่าใดแห่งดีเนาะ
เอ้าได้ทันละ
ไป พอ พอ
ที่ได้โชคได้บักชื่อเอาแล้ว
พอ
เอ้า
ไอ้15ไปเอาไว้ผู้สุขี
ว่าได้หรอก
บ่ได้ติ
ว่าได้หรอก
บ่ได้สลับกันติบ่
เอาคือเขามาบอก
เออเข้าใจแล้วพ่อเข้าใจแล้ว
เอาแค่หลายแค่พักแค่แม่
เข้าใจเข้าใจเข้าใจแล้วพ่อเอ้ย
อันไหนกันนี้ได้แน่แค่แค่เอาตามนะ
ค่ะตามนัดค่ะ
ตามนัดพอดิ
ตามนัดตามนัด
พอนัดว่าเอาว่าวันที่15เด้อ
ค่ะ
เอาว่าอีหลีได้กินอีหลีเห็นปะ
ได้กินอีหลี
ไปหาเอาได้กินว่า
ได้กิน
นั่นตัว ตามนัดพอดิ
ค่ะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ค่ะค่ะค่ะ
คักคักคักอะไรวะ
ค่ะ
อ้าว
ไอ
มันเอื้อถึงเถอะวะนะคนละคนนั่งอยู่เนี่ย มันเอื้อถึงนี่เถอะวะนะ
โอ้
ว่าคักคักได้นะว่าท่านยัง
ย
ฮะ
ว่าท่านคักอยู่ ยังว่าท่านคัก
อืม
คิดไปในใจ
คิดไว้ได้ใจอยู่ติพอ
ยังว่าท่านหรอคักอยู่เอ้า
เออ พอว่าติทางซ้ายหรือทางขวาเว้าอะพอ
อันนั้นเขาจะอยู่ทั้งชายตัว
แอะ สิอยู่ทางซ้ายติเว้าเอออยู่ทางซ้าย
เออก็คิดว่าคิดว่า
เออ เออ คิดว่าติทางซ้ายอ่ะแม่นบ่
เออคิดว่าคิดว่า
ปู้ยลูกถามแน่ลูกหลานมาแต่งแล้วคือสิมีโศกอยู่เนาะปู
เออ
เออนั่นตัว
เนาะ
ท่านว่ามีโชคสิได้มา
เอามามามาเข้าเข้าเข้าใกล้ใกล้ให้เข้าเข้า
อะไรวะ ถามตอนนั้นล่ะ
เออ
เออได้คือเก่านั่นแหละลูกได้คือเก่านั่นแหละได้น้ำกันนั่นแหละ
แม่สมพรถามโลด
มามาเอานี่มา
ถามปูเท่านั้นล่ะ
นี่เนี่ยเอาขัน
ได้น้ำกันนั่นแหละได้น้ำกันนั่นแหละเออ
ให้ปูบ่ จ้า
โชคไม่หวานน้ำกันนะลูกเอ้า
เดี๋ยวจิว่าแต่สมพรคุยอยู่ผู้เดียวบ่แบ่งคนอื่นคุยเลย
โอ้ยว่าเป็นหยังตามสบายแม่สมพรคุยโลด
อีนั่งเจ้าพ่อคุยผู้เดียวได้คุยน้ำกันวะ
เออ
แมนปู
ได้ฟังน้ำกันวะ
ได้ฟังน้ำกันหมดเลยแต่พอ
แมน
เอ้า มันพอธรรมดาได้พออยู่ในจอหุ่น พออยู่ในจอหุ่นเห็นละ พอดังคักนี่
ดัง
ปาที่เท่าอาที่เท่าอาที่เท่า
งวดนี้เอาให้ตึมเลยนะพอ
เขา เอิ้นฮู้ฮู้เขาว่า
เออฮู้ฮู้
ว่าฮู้ฮู้ผู้เท่าเท่ากับหัวขวัญพอ เขาอยากหัวขวัญพอมึงเนาะ
โอ้เขาเบิ่งเบิดมือเบิดคืนเขาบ่ได้หลับได้นอนเลยพอเอ้ยเบิ่งอย่างละห้ารอบแปดรอบเพิ่น
อยากหัวพอกับเขา หัวหลายอาจารย์ หัวหลายเดี๋ยวพอสิบห้าหัวก็ดีจังนอน
สาธุปู
จักหน่อยก่อนสิพอ
พ่อกับมักมวนเนาะ
พอก็มักม่วน
โอ้ยมาชาเต้นปูนั่นจะมันคักสะใจ
เออ เขา จะเอาขามาให้พ่อเจ้าขาทะลง
เขาจะเอามาให้อยู่ติ
ขาทะลงไหมที่ได้อยู่ดิ
ที่ได้อยู่เขาจะเอามาให้อยู่
ได้อีกได้อีกได้อีกก็เราสิขาดถึงนั่งนู่น
อืม
ก็เราสิขาดขาดพาน้องดาว
อืม
จ้ะ
ก็เราสิขาดแล้ว
จ้ะจ้ะ
จะเอาขึ้นไว้
มีอีกชุดหนึ่งได้เปลี่ยนกันเนาะ
จะเอาผืนใหม่
เอ้าจะเอาขึ้นไว้
เอาสีหยังล่ะพอ
ฮะอ้าวขาทะลงกับว่าหลายขี
เหรอ
เออมันมีของมันอยู่ดักเอาที่ได้ได้หมดเลย
สีใดได้เบิดแต่ขอให้แต่เป็นผ้าไหมของแท้แต่พอ
หาไว้แล้วของหวังว่าสิใช่ว้า อย่ามุกมุกอันนี้พอว่าไม่ธรรมดาพี่
เรีย เรียกมุบมุบเลย
อ๋อถึงเก้าขาดหมดแล้ว อยากได้ถึงไว้แล้วล่ะ
อืม อยากได้ผืนใหม่ผืนเก่าขาดไปแล้วโอ้ย
ขาดหมดแล้ว ขาดดักหมดแล้ว
อืม
เต้าหลายตู้กิน
ตูดหลาย
พูดได้
เต้ากินหลาย ขาดดัก
ขาดดัก
พาทะลงขาดดักเขาได้ยินวะ
โอ้ยขาดอยู่ใส่แม่หอมแล้วบอกว่าแล้วหวงคืออย่างนี้บ่ตอดจ้าเทื่อกับว่าขาดว่าสั่นว่า
อ๋อขาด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 แล้วขาดแล้ว
ขาดแล้วขาดแล้วอยากได้ไหมแต่พอน่ะ
เออ
เอาคนไว้ดีก็
อืม
นั่งกินดูหลายมันก็ตอดหน้าตอดหลังนี่มันก็ขาดไปนี่
อืม ค่ะ
มันของนะ
ค่ะ
มันของ
เชียงชุนคือบ่ละพอมันไปอยู่
ขาดแล้ว ใครเยอะใครเยอะ โอ้โหไม่ถึงกันมา
อืม
อะไรออกว่างแล้วก็ได้
อืม
โอ้โหมากหลายอย่างวะ
โอ้โหมากหลาย
เอามาคักมากแน่มาฉัน
อืมเออโอ้ยตายห่าเลยพอเอ้ยลูกลืมเสือแล้วที่เราว่า
แค่ เอาว่าไปหยังหลักว่าไปหยังหลักจังเอาจังเอาให้ไม่เข้ากัน
ลืม เดี๋ยว ให้ไม่โชคลูกอย่ามาให้เด้อบอกปูพุ่มให้ลูกเนี่ย
เอา ว่าไปหยังว่าไปหยัง
บ่ลืมดอกนอนนึกอยู่แต่ผัดจิมาคิดบ่ได้คิดบ่ได้จ้ะจ้ะ
เอาได้ยินว่าหลักเราเนี่ยได้ยินหมดได้ยินหมดได้ยินหมดได้ยินน้ำกันหมด
จ้ะลืมเสือมาห้อมกับกางเกงแล้วน่ะลืมลูกลืม
ได้ยินหมดนั่นละ
จ้ะ
นั่นละ แต่ว่าจะเรื่องไม่เท่าเก็บไหม
จ้ะบ่ลืมพอ
เรื่องว่าใด
บ่ลืมบ่ลืม
คันเรื่องว่าใด
ถ้าลืมบ่ได้
ว่าใดเรื่องว่าใดแล้วลูกแล้วหามเรื่องเด็ดขาดแล้ว
ค่ะค่ะ ห้ามลืมบ่ลืมตั้งอกตั้งใจแล้วพอฮู้แล้วลูกฮู้แล้วบัดนี้
เขาจะขัดกับทางพญานาคว่าแล้วหรือ
ค่ะค่ะ
ทางพญานาคเก็บเขียนนี่
พญานาคอีหยังนะ
พญานาคเก็บเขียน
บ่ไอ้ที่ว่าชื่อเพิ่นน่ะ
ฮะ
ชื่อเพิ่นน่ะ
พญานาคอนันตนาคราช
อนันตนาคราช
อืม
นาคราช
นาค
อนันตนาคราช
โอ้โห
ว่ากับว่าเป็นคือพอดอก
โอ้ยเอิ้นยากเลยพอลูก
อันว่ายากจังเลยดอกอนันตนาคราช
เนี่ย อนันตนาคราช
นาคราชอนันตนาคราช
นาคแม่สมพร
นาค
เอ้านั่นล่ะ
จ้า
นาคราช
ว่ากันว่าเป็น
นาคราชโอ
อนันตนาค้ราช
อนันตนาคราชปู่ใหญ่
เอ้า ออกโมงไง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 
จ้าจ้าจ้า
องค์ใหญ่กว่าหมู่
ออกไงขัดตัวว่าไงจังไหนของเขาเลย
เอาเป็นหยังเขาก็สั่งคือกันแต่ละพอ
อยู่ใช้ทางได้หมดนั่นล่ะ
บ่เขาจะบอกว่าพ่อไปสั่งเลียนแบบเขาบ่
ว่าแม่มันเรียนแบบกันว่าอะไรตัว
เอา
คนละ
เขาก็ซื้อเดียวกันนี่แหละพอ
เอามันหลายคือ
หรือ
เก่านั่นล่ะอยู่ใช้ได้หมด
ซื้อนี่หรือโอ้
ทางอยู่ใช้ได้หมด
ต่างได้หมดขึ้นอยู่กับแรงศรัทธา
โอ้แต่ว่าซื้อเดียวกันนี่แต่เพิ่นองค์ใหญ่
มันอยู่กับคนที่ว่าอยู่
เออ
กับองค์คนที่ว่าอยู่
โอ้โอ้ โอ้โอ้
คือปูที่ผักขาวนั่นล่ะอยู่ใช้ทางได้หมด
เออเข้าใจแล้ว
อยู่กับคนที่ว่าอยู่ไถเท่านั้นล่ะ
หนูก็ยังว่าโอ้ยเป็นหยังจัง
ว่าผิดว่าผิดว่าผิด
ซื้อเดียวกันเด้อบ่แม่นตัว
แต่พระพุทธเจ้าก็นั่งทางได้หลายหม่องรู้จักว่า
เออเข้าใจเข้าใจแล้วพอ
พระพุทธเจ้าทางวัดนี้ได้วัดนั้นก็ทางได้คือกัน
อ๋ออ๋อ
ว่าจะเข้าร่บูชาสัตว์ตัว
อืมลูกก็ว่าเอ้าเป็นหยังคือไปสร้าง
พระพุทธศาสนา วันว่าผิดลูกวันว่าผิดวันว่าผิดว่าผิด
เป็นหยังไปสร้างคือเพิ่นแท้ดอสิผิดอีกบ่น้อวะ
วันว่าได้ทางคือเพิ่น
อืม
ว่าได้ทางคือผู้ใด
อืมอืม
ของพระทางเอง
พ่อสร้างเอง
ถึงเวลาก็ได้ทางกันตัว
เออลูกย่านพ่อไปสร้างซ้ำเขาสิมาลิขสิทธิ์อีหยังอีกโอ้ยงานเข้าอีกละ
จับเขาว่าได้ดอกเฮ็ดจังไดก็จับเขาว่าได้ดอก
จับพ่อบ่ได้จับลูกนี่ล่ะ
ว่าได้คือกันจับว่าได้ดอก
แม่สมพร
ว่าได้ดอกว่าได้ดอก
ปู่สั่ง
ฮะ
สร้างเจ้าองค์ก่อน
ฮะพญานาคว่ะ
ค่ะปู่
เออทางองค์นึงสักกัน
สร้างองค์หนึ่งซะก่อน
เออพญานาคทางองค์นึงสักกัน
ค่ะ
เออ จะเฝ้าทางเฝ้ากัน
สร้างทีละองค์
แค่ละองค์ก็พอ
แต่ไม้เท้าเจ็ดไม้นะ
เออต้องเอามาว่าเอามาว่าได้เจ๊
จ้ะ
เออต้องเอามาครบเจ๊
จ้ะ
จังสิได้
เข้าใจพ่อเข้าใจ
ให้เอามามือใดล่ะปู่ไม่เท่า
ว่า ให้มันเล่ามือออกสักพันก็
ให้มันเลยมือออกก่อน
ก็สิได้เนาะ จ้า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 
ได้ซื้อดอกได้ซื้อดอก
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ซื้อดอก
เพิ่นยังบ่เข้าใจพ่อ
เอา
แต่สมพรเข้าใจแล้ว
เอา
แม่สมพรเพิ่นมาดูลูกหลานมา
เอา
โอกามาสองเทือหนึ่งปู่
เข้าใจแล้วพ่อเข้าใจแล้ว
เอาว่าเก็บไปนั่นละเอาว่าเก็บไปถ้า
เอ้ย
ค่ะค่ะเข้าใจเข้าใจพ่อเข้าใจ
ลูกเรา ได้ซื้อดอก
เขาก็เข้าใจกันเบิดแล้วล่ะเขาตีกันแตกวึ่นวึ่นเบิดเมืองแล้ว
เอา
เขาตีกันวึ่นวึ่นถ้าบ่ออกตายแล้วพ่อเอ้ยไม่เท่าพ่อ
ว่าตายดอกแค่นั้นได้สิตาย ว่าตายดอกแค่นั้นได้ก็ว่าตายถ้าลูกเรา
จ้า
เอาใครไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หวานนะลูกเราฮะ
พอลูก กลับบ่มีหยังดอกว่า
เอาว่าไม่ยังดอกข้าน้ำมันก็ให้ไปแล้วนี่
ค่าน้ำมันหายแล้ว
ให้ไปตั้งมือนั่นน่ะนี่
จ้าจ้า
พ่อก็ให้ไปแล้ว
ค่ะค่ะ
ที่เก็บไว้ก็ยังถือว่าท่วงเอาอีกเยอะโอ้ย
โอ้ ก็อยากได้อีกสิ
เอาเท่านั้นก็พอแล้วว่าให้อีกว่าให้อีกว่าให้อีกพ่อแล้วเด้อ
จ้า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  จ้าจ้า
ให้ไปหลายแล้ว
จ้า
เออมันก็ให้ที่เก็บไว้ก็หอดดูดิ
ค่ะ ฮอดอยู่พอ
ว่าไงว่าหอดดิ
จ้า
พ่อให้ไปนั่น ให้อีกว่าได้พ่อแล้วพ่อแล้ว
พอลูกสาวหลาพ่อน่ะคือบ่บอกเพิ่นเนี่ยล่ะ
เขาได้เดี๋ยว
ลูกสาวหลาพ่อมาน่ะสิบ่วินไปอีกติ
อีนั่งรถกันแว่น
บ่แม่นลูกสาวหลานะลูกสาวหลาปู่ตามามื้อนั้น
เออบอกแล้วเขาคงจักแล้ว
เขาฮู้จักอยู่บ่
เออเขาคงจักหมดแล้วล่ะ
เนอะ
เขาบอกแล้วล่ะ
อืม
เขาบอกแล้วเขาบอกแล้ว
จ้า
อีนั่งรถกันแว่นกับปักเขาเบา
บ่ฟังดอกไปแนวอื่นแล้วบ่
ก็ตามเขาตัว
นกแก่นแว่นอู้ไว้ก็บ่ฟัง
เออก็ตามเขาก็ตามเขาที่แล้วว่ายังเถียงกันอยู่ เถียงหน้าเถียงหลังเด้ออันว่าแหว
พอ
อันว่าแหว
พอไปบอกลูกสาวหลาพอในเด้อลูกลิตูนเขา
เออว่าอยากหรอกลูกว่าอยากหรอกเออ
ลูกสาวหลาพอนั่นน่ะ
เขาคงแหละเขาคงแล้วลูกเด้อเขาจะได้มาหาพ่อเองคือเก่านั่นละเออเอา
เขาหูแล้ว ค่ะค่ะค่ะ จ้า
ให้ไม่ชอบไม่รักไม่ชอบไม่หวานนะลูกเด้อเขาคุณลูกเอา
จ้า ค่ะค่ะค่ะ
ดีดีเดินทางปลอดภัยนะลูกว่าไม่หยังหรอกว่าไม่หยังหรอกค่าน้ำมันก็ว่าให้อีกให้เท่านั้นแล้วแล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะ ปู
ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับเด้อ เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะทางช่องบ่มีเจตนาให้เล่นการพนัน เนาะครับเนาะให้รุ่นโชครุ่นลาภ รุ่น ว่ากับของที่มีดวงทางนี้บ่นะครับเนาะ ครับ สรุปก็คือ 15 กับ 17 นะครับเด้อ สิเล่นจั่งใดก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องตัดสินใจเอาเนาะครับเนาะ แอดมินนำหาแนวทางมาฝากเนาะ หาคนก็ว่าหลายตัว ที่แน่ปู่เพิ่นก็ย้ำให้แค่ส่ำนี้ครับ ก็วันที่ 15 นะครับเนาะ แล้วก็ไม้เฒ่าล่าสุดที่แม่สมพรเพิ่นลงมานี่ก็ 17 ครับผม มีบนมีล่างเนาะ ตีไปให้เลยครับเนาะ ประมาณนั้นครับ มีบนมีล่าง บน 15 ล่าง 17 เนาะ หรือผู้ใดสิมักเป็นตัวใด ตีเป็นตัวใด แปลเป็นตัวใดก็ขึ้นอยู่กับพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อ รับชมอย่างมีสตินะครับเนาะ คิดเบิ่ง คิดเบิ่งคักๆ นะครับเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ มหาเฮงม่วนชื่น สวัสดีครับ